ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เลขวิ่งเลขรูดก็มี ห้า รอง ศูนย์ กับ หก นะครับ จับคู่ก็มี อ่า นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เด่นนะครับ ตัวเด่นมี ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็ ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก สอง หก เจ็ด หก เก้า ส่วนอันนี้เป็นตัวกันนะครับ ก็มี สาม สอง สาม เจ็ด สาม เก้า ก็ อืม ผมให้ไว้เป็นแนวทาง ยังไงไงก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับ รับชมรับฟังนะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆทุกท่าน โชคดีครับ สวัสดีครับ